หนูดีมันด้วยจ้า ป๊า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 มามีมามีหนูอยากเล่นซ่อนแอบ
อุ๊ยน้องไนล์แต่ว่าเนี่ยมันจะค่ำแล้วนะลูก
นั่นน่ะสิพี่ไนล์พรุ่งนี้เราก็ต้องไปโรงเรียนแต่เช้านะป๊าป๊าว่าเราอ่ะเข้าบ้านอาบน้ำอาบท่ากินข้าวดีกว่าเตรียมตัวเข้านอนดีกว่าไหม
แล้วแค่ตาหนึ่งนะป๊าป๊าเลือกแค่ตาหนึ่งตาหนึ่งนะเลือกแค่ตาหนึ่งนะเลือกแค่ตาหนึ่งนะมามีนะ
ดีป่ะป๊า อ่าโอเคโอเคตาหนึ่งก็ตาหนึ่งนะน้องไนล์อ่ะถ้าอย่างนั้น
อ่ะเล่นตาเดียวเล่นตาหนึ่งก็ได้อามาถ้าอย่างนั้นมาโอน้อยออกดีไหม
ใช่
โอน้อยออกมาว่าใครจะได้เป็นคนหาใครได้เป็นคนซ่อน
อ่ะมามามาโอ้น้อย
โอน้อย ออก
เอา เฮ้ย มามีกับน้องไนล์
มามีกับน้องไนล์มีสองคนอ่ะปล่อยให้ฉุบกันปล่อยให้ฉุบกัน
เป่ายิ
ยิง
ง
ชุบ
ชุบ อ้ายมามีชนะมามีได้เป็นคนหาอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมีไปนับแล้วนะ
Let's go.
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
เด็กๆมามีไปนับแล้วพวกเราไปซ่อนกันดีกว่า
Let's go.
เดี๋ยวไปซ่อนเร็วไปซ่อนเร็วไปซ่อนคุณซ่อนตรงไหน คุณซ่อนไหนคุณซ่อนไหน ในเต็นท์เหรอ
ยัง
หลังเต็นท์ป่ะป่ะ พี่พี่ดีไปซ่อนไหน ไปซ่อนไหน
ตรงนี้ตรงนี้
ซ่อนตรงนี้มันก็หาเจอสิพี่ไนล์ไปซ่อนตรงไหนอะพี่ไนล์
ต้องไปนี้
พี่ไนล์ซ่อนในตู้รองเท้าเหรอเอาพี่ไนล์เปิดเลยเปิดเลย
อะไม่ได้
ไม่ได้ไปหาที่ซ่อนใหม่เร็ว เอาไงดีเอาไงดีรีบหาที่ซ่อนเร็วเด็กๆไปขุนเข้าไปขุนเข้าไป นี่ขุนเปลี่ยนที่หลบมาหลบอยู่ในนี้กับพี่ดีแล้ว
แปดยี่สิบเก้าสามสิบ หาแล้วนะ เอ อยู่ไหนเนี่ย ฮีมันมีคิดออกแล้วมันมีเต็นท์เด็กๆอาจจะอยู่เต็นท์ก็ได้ เอ อยู่แถวเต็นท์หรือเปล่านะ เปิดดูในเต็นท์ดีกว่า เฮ้ย ทำไมไม่มีเลยอะ เอ้า ไม่มีใครอยู่ในเต็นท์เลย อ๋อ มันมีคิดออกแล้วต้องอยู่ที่สวนข้างบ้านแน่ๆเลย
เงียบเงียบอุ้ย มามีเดินผ่านพวกเราไปตรงนู้นแล้วอะไร จะมาจามอะไรตอนนี้พี่ไนล์
สวนนี้ก็กว้างอยู่นะแต่ต้องอยู่แถวๆพุ่มไม้แน่ๆเลย ตรงนั้นน่ะมีพุ่มไม้ต้องอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลย เอ๊ อยู่ไหนนะ เอ้า ไม่มี เอ๊หรือว่าจะอยู่พุ่มนู้น อยู่ไหนเนี่ยหาจนทั่วแล้วไม่เห็นเด็กสักคนเลย เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงอ่ะเหมือนได้ยินเสียงอะไรอยู่ในรถด้วยเฮ้ยหรือว่าเด็กๆจะซ่อนตัวอยู่ในรถเนี่ยอีไปดูดีกว่าไปดูดีกว่า
เสียงเฮ้ยอะไรนะอะไร เฮ้ยทางนี้ก็มีทางนี้ก็มี โบน้องนายแล้ว หมดแล้วยังหมดยัง หมดยัง เมื่อกี้เห็นวิ่งออกไปสองคน
เหมือนจะมีคนหนึ่งนะอยู่ในนี้
มีปะมีปะ มีไหม
มีมี
มีไหม เสียงอะไร
นี่ไงป้าวินีป้าวินี เหลือขุนเขา
คุณเขาอยู่ไหนคุณเขาอยู่ไหน
อยู่นั่นไม่ใช่
ทางโน้นเหรอทางโน้นเฮ้ยแต่ป๊าป๊าเห็นอะไรแวบๆสีน้ำเงินไปทางโน้น
ไปข้างหลังเหรอ
สงสัยไปทางนี้สงสัยไปทางนี้แน่เลยหมามี หมามีหาเก่งอ่ะหา
เล่น สนุก
หาเจอหมดเลย
เล่นอีก
ปะ อะไรนะ
เล่นอีกได้ไหม
เล่นอีกเหรอพอแล้วมั้งมันค่ำแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
ตาลูกหนู ดูตาหนูสิ
โอ้
อ่ะอ่ะ
เด็กๆเด็กๆอยากเล่นอีกตาหนึ่งอ่ะ
ถ้าอย่าง อ่ะถ้าอย่างนั้นให้อีกตาหนึ่งนะ
อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว เด็กๆไม่มีการบ้านเหรอ
หนูไม่มีหนูทำเสร็จหมดแล้วไม่มีไม่มี
ไม่มี ไม่มี
อืมอ่ะตาเดียวแล้วกันเนาะ
เอาอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งเดี๋ยววันนี้ไปรับนะเด็กๆไปซ่อนนะ
อ่าอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง อ่าหมามีไปนับอีกนะอ่ะหนึ่ง
สอง
สอง
สาม สี่ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ หาแล้วนะ เฮ้ยเหมือนจะไปหลบอยู่ที่เดิมเลยป้า
จริงป่ะเขาบอกว่า อะไรนะ
ที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุดแสดงว่าเด็กๆอ่ะคิดว่าเราจะต้องไม่ไปหาที่เดิมแน่ๆเลยแบบนี้
อันตรายที่ ใช่แล้วอยู่ในรถอยู่ในรถ
ใช่ป่ะไปไปดูดีกว่าเฮ้ยใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้หรือว่าหลังบ้านหรือเปล่ามามี หรือว่าเฮ้ยเสียงประตู เฮ้ย เฮ้ย มันมีไม่เห็นขุนเขาทุกคนมันมีไม่เห็นขุนเขาอุ้ย พวกพี่ดี พวกพี่ดีพี่ดีโดนโป้งแล้ว หมดยังหมดยังหมดยัง
ยังยัง
ยังเหรอหมดยังหมดยัง เหลือขุนเขาตอนนี้เหลือขุนเขานะทุกคนเหลือขุนเขานะครับน้องๆ
ไปไหน
ขุนเขาไปไหนอีกแล้วเมื่อกี้มันมีรอบแรกขุนเขาวิ่งไปทางนู้น แสดงว่าขุนเขาอะขุนเขาจะใช้เส้นทางเดิมไหม ขุนเขาจะใช้
เส้นทางเดิมเส้นทางเดิม
เส้นทางเดิมใช่ไหมเส้นทางเดิมแน่ มาเห็นไหมพี่นายพี่นายเห็นขุนเขาไหม พี่ดีเห็นขุนเขาไหมเป็นอะไรกันเนี่ย
อยู่ในรถ
อะไรนะ
อยู่ในรถ
อยู่ในรถเหรออ้าวแล้วทำไงเราจะหาขุนเขาเจออ่ะมันมืดมาก มันมืดมากเลยในรถโอ้ยเห็นแวบๆหรือเปล่า พี่หมีจับไม่ได้อ่ะแบบนี้ทำไงอ่ะ
ไปนอนเลยดีกว่าถ้าอย่างนั้น
ว้าว
คุณเขาเล่นซ่อนแอบได้เก่งมากเลยเนี่ย ชนะตลอดเลยอ่ะ
น้องไนล์เป็นอะไรหรอ ทำไมได้มานั่งร้องไห้ หนูนึกขึ้นได้ว่า หนูยังไม่ได้ทำการบ้าน อ้าว แล้วทำไมตอนนั้นน้องไนล์บอกมามีว่าทำแล้ว ก็ตอนนั้นหนูเล่นสนุกเกินไปจนหนูลืม แต่ถ้าสมมติมามีรู้อ่ะมามีต้องดุน้องไนล์แน่เลย พี่ไปแล้วนะ เดี๋ยวพี่กลัว เอาพี่ดีทิ้งเราไว้คนเดียวอีกแล้ว
อ้าวน้องไนล์มานั่งร้องไห้อะไรอยู่เนี่ยเป็นอะไรครับน้องไนล์ เอ้าร้องไห้อย่างเดียวเลยไม่ยอมบอกเลยป๊าป๊า
นั่นน่ะสิ
น้องไนล์
น้องไนล์ไปดีไปดีใจอะไรมาเนี่ยมานั่งหัวเราะอยู่คนเดียว
เป็นอะไร ร้องไห้
เหรอ
น้องไนล์น้องไนล์ครับเป็นอะไรครับ
หนูนึกขึ้นได้ว่าหนูลืมทำการบ้าน
ฮะลืมทำการบ้าน น้องไนล์ไม่เป็นไรหรอกน้องไนล์ลืมทำการบ้านถ้าอย่างนั้นเราอ่ะก็ยังมีเวลาว่างใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่เรายังเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง
ใช่เดี๋ยวเราไปนั่งทำการบ้านกันน้องไนล์ก็ไม่ต้องร้องไห้เสียใจนะแต่ที่หลังอ่ะก็ต้องจำไว้ด้วยนะว่าอย่ามัวแต่เล่นใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่แล้วเรามีหน้าที่ต้องทำการบ้านนะครับน้องๆเราเป็นนั่กเรียนนะต้องทำการบ้านก่อนค่อยเล่น
ใช ใช่แล้วน้องๆก็อย่าทำตามนะคะต้องทำการบ้านก่อนนะ
มามีหนูก็มีเหมือนกัน
อืม
มีแล้วอันนี้หนูก็มีเหมือนกันอ่ะมีแล้ว
โอ้ดูสิแต่ละคนมีการบ้าน
แต่ไม่ยอมทำนะเออ
ใช่แล้วมัวแต่เล่นน่ะถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอตัวให้เด็กๆไปทำการบ้านก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราหนูดีต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีโอ้นายชอนคุณข่าวทีวีแล้วก็หนูดี
ให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วย
แล้วก็หนูดีเกมเมอร์ด้วยนะคะ
คลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ก็หนูดีเกมครัวนะคะหนูดีเกมครัวนะคะ